นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี นางไม้ไผ่ยิปซี
สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนางไหมไพ่ยิปซี channel นะคะ ช่องแห่งการดูดวงทาง YouTube นะคะแม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ เจ้าหญิงถ้วย ห้าถ้วย หกดาบ เจ้าหญิงไม้ แล้วก็เจ้าหญิงดาบ เหมือนกับว่าเขา ปล่อยนะคะ เหมือนกับว่าเขา ปล่อยให้ ความสัมพันธ์นี้ แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณเลยนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะมีปัญหามากมายเยอะอย่างที่จะต้องโฟกัส ไม่สามารถโฟกัสในเรื่องของความรักได้ส่วนเรื่องของความรักที่มีต่อคุณก็อยู่ในใจเขาเขายังรักและคิดถึงคุณอยู่และก็ยังคอยสอดส่องชีวิตของคุณอยู่เป็นประจำนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรอยู่ดีมีสุขไหมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ action อะไรถามว่าแล้วเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เขาปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปก่อน นะคะสถานการณ์ของคุณที่เป็นแบบนี้เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากลำบากมากไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดถึงแม้ว่าเขาจะรักคุณมากแค่ไหนหลงคุณมากแค่ไหนเขาก็ทำได้แค่ส่องคุณ ดูคุณอยู่ในโซเชียลแล้วก็ มีความที่แบบว่า ส่งพลังงาน ความรักความ คิดถึงนะคะมากับ สายลม <laughs> มากับสายลม จริงๆแล้วเขาเนี่ยอยากจะเจอคุณนะคะ ไม่ได้ว่าอยากจะเจอทางโซเชียลหรือ โทรหาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากเจอตัวเป็นๆเลยนะคะ อยากให้คุณ ไปหาหรือว่าอยากมาหาคุณหรือว่าอยากนัดเจอกันอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเขาก็ทำได้ แค่คิด นะคะเขาก็ทำได้แค่คิด เพราะว่าความสัมพันธ์น่าจะ ยัง ดำเนิน การยังไม่ได้ เขายังไม่เอายังไงในความสัมพันธ์นะคะเขาก็แค่ ยัง มีคุณอยู่ในใจเท่านั้นเอง โอ้โห เขาเนี่ยมี passion คุณนะคะมี passion ดึงดูด เขามากๆเลย แม่หมอมองว่าเขา สามารถมีความสุขกับคุณได้ทางจิตวิญญาณ หรือไม่งั้นก็แบบว่าเขาก็ยังรักยัง ผูกพันกับคุณอยู่นั่นแหละ คุณยังเป็นความสุขให้กับเขาอยู่ เขาสามารถมีความสุข เกี่ยวกับเรื่องของคุณ <laughs> อยู่ ในมุมของตัวเองอ่ะ แล้วก็แบบคล้ายๆกับว่าเบื่อเซ็งๆ ทำยังไงดีนะ ทำอะไรไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะ ต่างฝ่ายต่างอาจจะมี commitment serious จริงจัง ก็ยังไม่ได้พ้นพันธนาการอะไร หรือบางทีเขาก็อาจคิดว่าคุณเนี่ย อาจจะมี commitment serious จริงจังอยู่หรือเปล่า เขาก็เลยแบบเหมือนยังไม่ได้กล้าเข้ามาในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ถ้า ไม่มีทั้งคู่นะคะ ไม่มี commitment serious จริงจังทั้งคู่เลยนะคะ ก็กลัวในเรื่องของหน้าตาทางสังคมครอบครัวคุณกับครอบครัวเขาจะสร้างอนาคตกันได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีความคิดมากอยู่ แต่ พลังงานในวันนี้นะคะ คุณดึงดูดเขามากๆ คุณมี passion ต่อเขามากๆ passion ดึงดูดในเรื่องของ 18 บวกด้วยนะคะ ถ้าเกิดเขามี commitment serious จริงจังกับคุณแล้วจะไปกันได้ไหมอะไรเงี้ยก็มีความคิดมากอยู่ ก็เลยยังไม่พัฒนาความสัมพันธ์อะไร จะถามว่าเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์ยังไม่เอายังไงนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วเขาจะ ถ้าไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ล่ะมาดูกัน แล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไงล่ะ Let's go of control issue มันเหมือนกับว่านั่นแหละ ต่างคนต่าง อยู่ไปก่อน นะ ต่างคนต่างอยู่คนละมุมไปก่อนอะไรอย่างนี้นะ ยังไม่มีใครฝ่ายใด ที่จะ action อะไร นะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วก็ trust ก็หมายถึงว่า ถึงแม้ว่า เนี่ย ถึงแม้ว่าต่างคนต่างไม่มี action อะไรนะคะ อยู่ในมุมใครมุมมัน มุมแดงมุมน้ำเงินนะคะ <laughs> แต่ก็มีความมั่นคงต่อกัน ก็คือรักกัน ว้าว heart to heart conversation เนี่ยคุณน่ะสื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณ คุณรักกันด้วยใจและรู้กันสองคนรู้กันด้วยใจว่ารักกันและมีความเชื่อมั่นและมั่นคงว่ารักเดี่ยวใจเดี่ยว ว้าว romantic feeling เลย romantic feeling หมายถึงเขากับคุณมีอารมณ์โรแมนติกซึ่งกันและกันและสามารถสื่อกันถึงจิตได้อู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 ้นะ สามารถกันสื่อถึงจิตได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ มาดูซิว่าวันนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะ เขาฝากข้อความมาบอกคุณว่าอะไรจ๊ะแต่แล้วคุณคือฝันที่เป็นจริงนะจ๊ะ อยากให้รู้ว่ายังมีฉันอยู่ตรงนี้ คุณคือแสงสว่างของฉัน แค่ได้เห็นหน้า หัวใจฉันมันก็สั่น ถ้าคุณอยู่ไกลกันก็อาจจะส่องโซเชียลคุณหรือ save รูปคุณเอาไว้นะคะ ก็จบไปใน random นี้นะคะแม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ จาก nangmai ไพ่ยิปซีซีซี